ພັກຜ່ອນ ພັກຜ່ອນ. ນີ້ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ເຊີໄພຫຼາຍມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເກັບກາເຟບໍ່ພໍເທົ່າໃດກໍຝົນຕົກອີກ. ພຸ້ນ ພຸ້ນ ເບິ່ງທາງຫຼັງຫັ້ນ ຝົນຕົກອີກ. ຢູ່ສວນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ຢູ່ສວນຄືເກົ່າ. ພຸ້ນ ພຸ້ນ ເບິ່ງໝອກ ເບິ່ງໄອຝົນຢູ່ພູພຸ້ນ. ເບິ່ງໜຶ່ງມັນຕົກຮອດພີ້ແລ້ວ. ນີ້ ພຸ້ນແມ່ນຖຽງ. ນີ້ພວກຄົນງານເຮົາ. ຄັນຝົນຕົກ ຝົນຕົກແຮງກໍນີ້ ເມືອພັກຜ່ອນ. ນີ້ໂຕປ່ວນຂອງເຮົາ ລູກສາວ ເອົາມາ. ນີ້ ຫາກໍໄດ້ບອດເຄິ່ງຄຸຊ້ຳ.
เมือ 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 ฝนตกพี่น้อง ฝนฮำแล้ว พักผ่อน พักผ่อน เซอร์ไพรส์หลาย มุงเถียง นี่ นี่ คนงาน คนงานหนีหลบฝน ฝนเอ้ยฝน เซาตกท้อน แต่เช้าหาก็ได้แต่สามสอบ สามสอบปลายนี่แหละ มันตกบ่หยุดบ่เซาเลยพี่น้อง มันเซาตกอยู่แป๊บเดียว แล้วมันก็ต่ออีก เอาทุกคน แล้วก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และให้กำลังใจ พูดคุยกันได้ที่ใต้เม้น ขอขอบใจ นี่พี่น้อง ฝนตกแต่บ่พักเด้อ แข่งฝนไปเลย หลานสาวข้อยเองนี่ ปะอยู่หั่นแหละ นี่ บักน้อยๆ นี่ก็แข่งฝน นี่กาแฟที่ได้ในมื้อนี้ เอารถก่อน เบิ่งแต่ละคนสู้ชีวิต สู้ชีวิตหลาย ตอนนี้ก็พักผ่อนแล้วเนาะทุกคน นี่พวกสองเอ้ยน้อง นี่ก็คนงานเก็บกาแฟคือกัน แข่งฝนคือกัน ฝนตกก็บ่ได้พัก อยู่พุ้นก็ยังมีอยู่คนเก็บ เขายังบ่ทันได้ออก นี่ โอ้ย แต่ละคนหนาว หนาวหลายจนได้ฟิงไฟ ໜາວບໍ່?
ໜາວ ໜາວ
ໜາວ. ລູກສາວຂ້ອຍກໍແຂງຝົນຄືກັນ. ເອົາເທົ່ານີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ຝາກກົດໄລກົດແຊ.